สวัสดีค่ะ วรากรสมุนไพรนะคะ วันนี้พามาชม ไม้แหย่แย้ในขณะที่กำลังออกดอกบานสะพรั่งเต็มสวนเลยนะคะ ไม้แหย่แย้ถือเป็นไม้มงคลเมตตาค้าขายขอได้ นะคะ ใคร มีความประสงค์มีความต้องการจะขออะไรก็ ขอได้ เป็นไม้มงคลที่ เป็นที่นิยมกันมาอย่างยาวนานมากค่ะ ธรรมชาติของไม้มงคลหรือไม้กายสิทธิ์นะคะ ช่วงไหนที่มีการออกดอก ก็เชื่อว่าจะเป็นช่วงที่ มีความกายสิทธิ์หรือมีฤทธิ์มากที่สุดนะคะ ก็ในฤดูกาลนี้เลยนะคะ ไม้แหย่แย้ของที่สวนวรากรสมุนไพรออกดอกสะพรั่ง เต็มไปหมดเลยค่ะ ถ้าใครมาดูในช่วงนี้ยังพอทันอยู่นะคะ เพราะเขาบานอยู่ พอเริ่มบานแล้วจะบานอยู่ไม่กี่วัน ก็จะเริ่มร่วงแล้วก็ติดผลละ ใครยังไม่เคยเห็นดอกไม้แหย่แย้นะคะ อันนี้คือดอกของเขา มีกลิ่นหอมอ่อนๆค่ะ บางท่านก็ เอาดอกของเขาไปพกพาหรือทำเป็นมวลสาร เพื่อเน้นเสน่ห์เมตตาค้าขายนะคะ ตัวที่ร้านเองก็สังเกตว่าถ้าช่วงไหนไม้แหย่แย้ออกดอก ซึ่งก็ออกดอกปีละ1ครั้ง ช่วงนั้นจะมีลูกค้ามากเป็นพิเศษ แล้วก็ เงินทองก็จะคล่องเป็นพิเศษค่ะ ลูกค้าโอนง่ายโอนไว เจรจาก็ง่าย เรื่องของความเชื่อเป็นเรื่องที่พิสูจน์ไม่ได้ แต่ไม้ตัวไหนที่ มีความนิยมกันมายาวนานหลายสิบปี หรืออาจจะมากกว่านั้น ก็ย่อมเชื่อได้ว่าเขาก็ต้องมีคุณวิเศษ ที่จะสามารถที่จะ ทำให้ผู้พกหรือผู้ปลูก เกิดสิริมงคลในชีวิต ไม่งั้นก็คงดังแป๊บเดียวแล้วก็ จะเงียบหายไปตามกาลเวลา แต่ไม้แหย่แย้ไม่ใช่อย่างนั้นนะคะ ตั้งแต่ทำร้านมา10ปีกระแสของ10กว่าปี กระแสของไม้แหย่แย้ยังไม่เคย ตกเลยนะคะ ยังคงเป็นที่นิยมแล้วก็เป็นที่เสาะแสวงหาของคน ที่ต้องการเสริมทางด้านเมตตาค้าขาย ตอนนี้ออกดอกสะพรั่งเต็มสวนเลยค่ะ อันนี้ดอกตูมอยู่ เดี๋ยวก็จะได้ทยอยบาน สวยมากค่ะ เป็นไม้ที่ ออกดอกแล้วน่ารักมีเสน่ห์มาก อันนี้เพิ่งรดน้ำเสร็จ ของเรามีทุกขนาดนะคะ ราคาเริ่มต้นตั้งแต่ 300 บาท 500 800 1,000 เรามีหลายขนาดมาก และถ้าใครสั่งในช่วงเวลานี้ก็จะได้ ดอกของเขาไปด้วย นะคะ ใครอยากได้ดอกก็ คอมเมนต์มาเป็นพิเศษว่าขอต้นที่ติดดอกนะคะ เราก็จะ คัดให้ แต่ต้นเล็กก็อาจจะ ไม่ได้ติดดอกทุกต้นนะคะ แต่ช่วงส่งก็อาจจะร่วงไปเราก็ เอาเก็บพกใส่กระเป๋าสตางค์หรือใส่ถุงผ้าเอาไว้เป็นเมตตาค้าขาย อธิษฐานขอเอาเลยค่ะ ธรรมชาติของไม้มงคลเราต้องการสิ่งใดเราก็พูดเจรจากับเขา นะคะ สื่อขึ้นถึงกันนั่งสมาธิ ทำทานรักษาศีล เพื่อช่วยให้คลื่นของเรากับไม้มงคลต่างๆสื่อถึงกันได้ง่ายขึ้น นะคะ นี่คือเอกลักษณ์ของไม้แหย่แย้ ใบของเขาจะมีลายที่ชัดเจนบางคนก็มองเห็นเป็นตัวเลขก็แล้วแต่โชคของแต่ละคนนะคะ ปลูกไว้หน้าบ้านได้เป็นเสน่ห์เมตตามหานิยมช่วยให้การค้าการขายคล่องเงินทองคล่องขึ้น หรือถ้าบรรดาเกจิ ท่านก็จะเอา ลำชิ้นใหญ่ๆตั้งแต่ขนาดนี้ก็ได้นะคะไปจนถึงใหญ่กว่านี้แล้วแต่ความแก่ของไม้ เอาไปทำตะกรุด จะเสกหรือไม่เสกก็ได้ให้ลูกศิษย์ลูกหาได้พก ไว้เป็นเมตตาค้าขาย ยุคไหนสมัยไหนก็ต้องมีตัวช่วยค่ะจะค้าขายจะรับราชการ ทำงานเป็นมนุษย์เงินเดือนต่างๆเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งล้วนแต่ ต้องมีตัวช่วยแต่ใครจะถูกโฉลกกับ วัตถุมงคลหรือสิ่งอันเป็นมงคลตัวไหนก็แล้วแต่บุคคลนะคะ ใครสนใจก็ทักมาได้นะคะตามเบอร์โทรและ ID Line นี้ นัดวันเวลามา ถ้าอยากจะมาดู ดอกของไม้แหย่แย้ที่กำลังบานสะพรั่งเต็มต้น ก็ทักกันเข้ามานะคะ ยินดีต้อนรับแต่ขอนัดเป็นรายๆไปนะคะ ในวรากรสมุนไพรก็พาชมไม้แหย่แย้สุดยอดไม้มงคลกายสิทธิ์นะคะที่เป็นที่นิยมกันมาอย่างยาวนาน ขอบคุณมากค่ะ